เฮ้ยยายครับยายครับหมาพวกนี้มันเห่าปูเหรอครับยายครับมาช่วยมันหน่อยครับผมกลัวว่ามันจะโดนกัดนะครับ
อ้าวจริงเหรอเฟิร์สเนี่ยฝนตกชุมจนปูออกจากรูแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปช่วยถ้างั้นสงสารมัน เดี๋ยวก็กลับมาทำ โอ้ยเขามาส่งยังไงอ่ะเนี่ยต้องไปหาไม้มาปัก ดามยอดมันด้วยทีเนี่ยกว่าจะได้ปลูกโอ้ย
ยายครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ้าวเฟิร์สมาก็ดีแล้วลูกเนี่ย ป้าไม้ก็ปลูกต้นไม้ยังไม่เสร็จเลยลูกเนี่ยวานให้ยายช่วยปลูกต่อเมื่อวานป้าไม้กลับไปธุระมาช่วยยายหน่อยสิมาเลยมา เนี่ยตั้ง 4-5 ต้นลูกยายปลูกไปแล้ว1 ต้นเมื่อตะกี้เนี่ยมาดู
อ้าวยายนั่นน่ะไอ้พวกหมาพวกนั้นน่ะมันเห่าอะไรกันนะครับ
ใช่จริงด้วยเฟิร์สไหนลองไปดูสิลูกหมามันเอาอะไรกันไปดูสินี่
เฮ้ยยายครับยายครับหมาพวกนี้มันเห่าปูเหรอครับยายครับมาช่วยมันหน่อยครับผมกลัวว่ามันจะโดนกัดนะครับ
อ้าวจริงเหรอเฟิร์สเนี่ยฝนตกชุมจนปูออกจากรูแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปช่วยถ้างั้นสงสารมัน เดี๋ยวก็กลับมาทำ โอ้ยเจ้าหมาพวกนี้ซนจริงๆเลยดูสิเนี่ยโอ้ตัวลูกตัวเล็กนิดเดียวเองน่าสงสารจังตกยังไงตกจนน้ำออกปูออกจากรูแล้วดูสิเนี่ยน้ำท่วมรูปูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะเฟิร์สนาสงสารมันนะลูกนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวยายใส่ ที่ให้เดี๋ยวน้องเฟิร์สพาไปปล่อยลงในน้ำนะลูกนะน่ะน่ะริมวังนะลูกนั่นน่ะ
โอเคครับ อ่ะเจ้าปู มาจะปล่อยแกนะ ยายครับเรียบร้อยแล้วครับไอหมาพวกนี้น่ะมันซนจริงๆเลย
ปล่อยแล้วเหรอลูกดีแล้วแหละ เนี่ยต่อชีวิตได้มันอีกชีวิตหนึ่งลูกสงสารเนี่ยได้บุญแล้วเหรอเฟิร์สเอ้ยเรา โอ้ยสัตว์ตัวเล็กๆนี่น่าสงสารจริงๆ